จะดังแล้วเด้อ
อะไรนะ
จะได้ดังแล้วเด้อ
วันนี้แกงไก่หน่อไม้ดองนะคะ ใส่ไก่ ไก่เหนียว กับขาไก่ ตีนไก่นั่นแหละค่ะ
ขาไก่นี่ลวกเลยนะ
ไม่ใส่ดิบๆนะ
ลวกหมดเลยนะ ลวกเอาน้ำคาวมันทิ้ง
แกงหน่อ
ทางนี้ก็ตำน้ำพริกนะคะ ทางนี้เด้อ ตำน้ำพริกปลา
ไม่รู้เองแหละ
เนี่ย ตำน้ำพริกปลา
ไม่รู้เองนะใส่ขนาดนั้น
ปลาแห้งนะคะ
เกลือปรุงที่เค็มนะ
ตำน้ำพริกปลาแห้ง ทางนี้ก็แกงไก่หน่อไม้ดอง ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ปลาร้าใส่พริก ใส่ใบแมงลัก ผักอีตู่ ตะไคร้ ใบมะกรูดด้วยนะคะ นิดนึง ใบมะกรูดสองสามใบ มันหอมๆ นี่นะ ยังไม่เสร็จนะ ก็กำลังเดือด ปิดฝาไว้ก่อนแป๊บนึง จะใส่พริกแล้วนะคะ ปลาร้าก่อน ปรุงแล้วนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งมาแล้ว
เค็ม น้ำพริกตาแดงสีสวยไหมแม่
แกงน่าจะอร่อยมากเลย
ใส่แกงผงนัวลงไปแล้ว อีกช้อนหนึ่งค่ะ มันจะตัดกับหน่อไม้ดองแล้ว พริกลงไป
เนี่ยปลาอย่างเงี้ยแคลเซียมเยอะนะจะบอก เพราะว่าเขาบดทั้งคู่
ใช่ ได้กระดูกมันด้วย
พอไหมแม่ เอาสองช้อนพอไหม
ไหนดูสิ เนื้อปลาเหรอ เอาอีกก็ได้นะ
เอาอีกช้อน น่าจะพอดี
เพราะว่ามันเยอะ
ใช่ใช่ แต่เราต้องใช้ช้อนกลางเด้อ
เดี๋ยวรอให้ขาไก่สุกแล้ว ไก่สุกแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี ใส่ใบแมงลักลงไป
หอมแม่
โอ้
ใส่เยอะไม่ได้
มาชิมดูแล้วนะคะ
ไม่เป็นไร มีปลาย่าง
นี่เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ วุ้นเส้นลง ใส่ต้นหอมผักชีแล้ว ใบแมงลัก ใส่หน่อไม้ดองแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ขายใบมะกรูด ปลาร้า <coughs> น้ำปลา แป้งนัว สุกแล้วค่ะ <coughs> มามา มากินด้วยกันนะคะ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหล่อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ แม่ครัวบอกว่าร้อนมาก <laughs> มาเด้อ มากินด้วยกัน
อยู่หน้าเตา
วันนี้เป็นวันคริสต์มาสเลยเนาะ วันที่ 25 ธันวา โอ้โห แกงไก่หน่อไม้ดองใส่วุ้นเส้นด้วย ผู้ใดบ่เคยกินก็มากินกับยายหล่อนเด้อ มาเด้อจ้า <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกๆ ครอบครัวมีความสุข ความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ พร้อมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ปีนี้นะคะ เนี่ย ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกตาแดงด้วย ใส่ปลาแห้ง ปลาย่างนะคะ นี่ค่ะ มาเด้อ มากินด้วยกันเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายหล่อนด้วยนะคะ หล่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ